สวัสดีค่ะ ถ้าจะให้สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เพิ่งผ่านไปนะคะ อืม คำที่เหมาะที่สุดอาจจะเป็นคำว่า ปีแห่งแรงสั่นสะเทือนเลยก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นคำที่เห็นภาพมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีแต่เรื่องใหญ่ ๆ ที่กระทบสังคมไทยในทุกมิติเลย ทั้งเอ่ออาชญากรรมข้ามชาติ
ครับผม
ภัยพิบัติที่น่าเศร้า
แล้วก็การเมืองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็การเมืองที่ผันผวนแบบคาดไม่ถึงเลย พลิกไปพลิกมาจนตามกันไม่ทันเลยค่ะ
เป็นปีที่เหมือนกับบททดสอบครั้งใหญ่ของประเทศจริง ๆ ครับ คือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เป็นเรื่องเดียวๆนะครับ แต่มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
อืม
แล้วมันก็เผยให้เห็นรอยร้าว หรือปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นชัดเท่านี้มาก่อน
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวเหล่านี้กันดูนะคะ โดยใช้ข้อมูลจากบทสรุปข่าวบทวิเคราะห์ต่าง
ครับ เพื่อดูว่าภาพรวมของประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร
ๆ น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ดังไปไกลถึงต่างประเทศเลย ปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์
ครับ
คือจุดเริ่มต้นนี่มันเหมือนพล็อตหนังเลยนะคะ กรณีของซิงซิง ที่เป็นนักแสดงจีนนะคะ
ใช่เลยครับ จริงๆ ก่อนหน้าเคสของซิงซิง ก็เคยมีนักแสดงจีนคนอื่นๆ อย่างเติ้งโหยวกับฟ่านหูโดนมาแล้ว
อ๋อ มีมาก่อนแล้วเหรอคะ
มีครับ แต่เคสของซิงซิงนี่แหละครับ ที่มันดังมากจนเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้รัฐบาลจีนทนไม่ไหว
อืม
แรงกดดันจากจีนตอนนั้นหนักมากครับ ถึงขั้นส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงสาธารณะ อย่างหลิวจงอี้บินมาประสานงานด้วยตัวเองเลย
โห แล้วฝั่งไทยก็จัดหนักเลยใช่ไหมคะ จำได้ว่ามีการใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดมาก
ครับผม
ตัดไฟฟ้า ตัดอินเทอร์เน็ต ตัดการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงตามแนวชายแดนทั้งฝั่งเมียนมาแล้วก็กัมพูชา
เรียกว่าตัดแขนตัดขากันเลยทีเดียว
ซึ่งถ้ามองในมุมรัฐบาลตอนนั้น การตัดไฟตัดเน็ตก็อาจจะเป็นวิธีที่เร็วและแรงที่สุดแล้วมั้งคะ เพราะการจะส่งกำลังเข้าไปทลายถึงฐานที่มั่นในประเทศเพื่อนบ้านมันมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ มันเป็นมาตรการที่เราทำได้จากฝั่งเรา แต่ในขณะเดียวกันแรงกดดันมันไม่ได้มาจากจีนอย่างเดียว
ค่ะ
สหรัฐเองก็ลงมาเล่นด้วย ประกาศคว่ำบาตรฮุยวันกรุ๊ปของกัมพูชา
อืม
ซึ่งมีฮุนโตที่เป็นหลานชายของฮุนเซนเป็นผู้บริหารอยู่
อ๋อ พอเรื่องมันไปถึงคนในตระกูลฮุนเซน ไฟก็เลยเริ่มส่องมาทางกัมพูชาอย่างจริงจัง
ถูกต้องครับ และมันก็ลามมาถึงไทยด้วย
ใช่เลยค่ะ เพราะมีการออกหมายจับคนใกล้ชิดฮุนเซนอย่างก๊กอานกับลียงพัฒน์แต่จุดที่พีคที่สุดคือการที่ไปตรวจพบว่าทั้งสองคนนี้ถือสัญชาติไทยด้วย
ครับ ตรงเนี้ยแหละครับที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่า เรื่องนี้มันใกล้ตัวกว่าที่คิดไว้เยอะมาก
มาก ๆ ค่ะ
พอมีเรื่องสัญชาติเข้ามา การดำเนินการทางกฎหมายก็เลยตามมาทันที มีการถอนสัญชาติลียงพัฒน์
ค่ะ
แล้วปปงก็เปิดปฏิบัติการยึดอายัดทรัพย์สินครั้งใหญ่เลย มูลค่ารวมๆแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
หมื่นล้าน ตัวเลขมันน่าตกใจมากนะคะ มันสะท้อนว่าเรามีเศรษฐกิจสีเทาขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ในประเทศเลย
ใช่ครับ มันใหญ่พอๆกับงบประมาณของบางกระทรวงเลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่บอกเราว่าปัญหามันหยั่งรากลึกกว่าที่เราคิดว่าเยอะมากครับ
โอ้โห พอเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพเลย ในข่าวตอนนั้นมีรายละเอียดที่คนพูดถึงกันเยอะมาก อย่างการยึดเรือยอชต์ลำหนึ่งมูลค่าเป็นพันล้านเลย
ครับ แล้วก็ภาพถ่ายของเบนสมิธที่เป็นตัวการใหญ่ในเครือข่าย กับบุคคลในแวดวงการเมืองไทยที่หลุดออกมา
ตอนนั้นวุ่นวายกันน่าดูเลยนะคะ หลายคนต้องรีบออกมาปฏิเสธกันเป็นแถวเลย
แต่สิ่งที่น่าคิดตามมาก็คือ แม้จะมีการปราบปรามครั้งใหญ่ขนาดนี้ แต่ในแหล่งข้อมูลก็มีรายงานว่ามันมีฐานสแกมเมอร์แห่งใหม่ๆ ผุดขึ้นมาอีกเหมือนกัน
เอ้าเหรอคะ
ครับ ทั้งที่โอเบเจียนฝั่งกัมพูชา หรือในเขตอิทธิพลของกองกำลัง ดี เค บี เอ ในเมียนมา มันเหมือนการเล่นเกมตีตัวตุ่นครับ ทุบตรงนี้ก็ไปโผล่ตรงนั้น
อืม ซึ่งมันก็ชวนให้ตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของมาตรการระยะยาวจริง ๆ นะคะ
ครับผม
การปราบแก๊งสแกมเมอร์นี้มันเหมือนการเผยให้เห็นรอยร้าวของระบบความปลอดภัยข้ามชาติเลยนะคะ แต่พูดถึงเรื่องรอยร้าว มันก็มีเหตุการณ์ที่เป็นรอยร้าวของจริงเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพเลย
เรื่องตึกสตงนอถล่มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้คนไทยช็อกกันทั้งประเทศเหมือนกัน
ใช่ครับ ตอนแรกหลายคนคิดว่าเป็นเพราะผลกระทบจากแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ที่เมียนมาแต่พอผลการตรวจสอบเชิงลึกออกมา
ค่ะ
มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลยครับ
เพราะสาเหตุหลักมาจากปัญหาเชิงโครงสร้าง
โครงสร้างอะไรเหรอครับ
ส่วนที่เรียกว่าผนังรับแรงเฉือนครับ มันก็คือแกนกลางหรือกระดูกสันหลังของตึกที่คอยรับแรงต่างๆ พอส่วนนี้ไม่ได้มาตรฐาน ตึกก็เหมือนคนไม่มีกระดูกสันหลัง พร้อมจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ
โห ยังจำภาพข่าวตอนนั้นได้เลยครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิต เก้าสิบห้า คน รอดมาแค่ เก้า คนนี่มันน่าใจหายจริงๆ
ครับ คือเราไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นตึกสูงใจกลางกรุงเทพพังลงมาแบบนี้ แล้วเรื่องนี้ก็สะท้อนปัญหาในวงการก่อสร้างเราแบบเต็มๆ จนมีการดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องไปถึง ยี่สิบสาม ราย
และในปีเดียวกันนั้น ภัยจากธรรมชาติเองก็รุนแรงไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม
อืม
เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ภาคเหนือโดนพายุวิภากับคาจิกิเข้าไปเต็มๆ
มีภาพหนึ่งที่ติดตามากเลยค่ะ คือภาพน้ำท่วมวัดภูมินทินที่จังหวัดน่าน จนระดับน้ำสูงถึงคอของรูปปั้นปู่ม่านย่าม่านเลย
ใช่ครับ ภาพนั้นสะเทือนใจมาก
มันบอกความรุนแรงของสถานการณ์ได้ดีมากๆ
ความเสียหายตอนนั้นครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัดภาคเหนือเลยนะครับ ยังไม่รวมดินสไลด์ที่แม่แจ่มเชียงใหม่ด้วย แต่ที่หนักที่สุดจริงๆ คืออุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ในภาคใต้ช่วงเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลาที่บทวิเคราะห์ระบุว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
ยี่สิบห้า ปี
และมีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงสุดในรอบ สามร้อย ปีครับ
สามร้อย ปี โห ไม่น่าแปลกใจเลยที่ตอนนั้นต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉินทั้งจังหวัด มีผู้เสียชีวิตเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ครับ คลองระบายน้ำหลักอย่างคลองรอหนึ่งที่ว่าใหญ่แล้วก็ยังเอาไม่อยู่เลย
มันแสดงให้เห็นว่าภัยธรรมชาติในยุคนี้มันรุนแรงเกินกว่าที่โครงสร้างพื้นฐานเดิมๆของเราจะรับมือได้แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ คือพอเอารวมกันทั้งตึกถล่มเพราะฝีมือมนุษย์ และน้ำท่วมใหญ่เพราะธรรมชาติ มันฉายภาพความเปราะบางของระบบต่างๆ ในประเทศเราได้ชัดเจนมากเลย
เป็นบททดสอบที่หนักหน่วงจริง ๆ ค่ะ จากภัยพิบัติเรามาสู่แรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงที่สุดของปี และเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับทุกอย่างที่เราคุยกันมา นั่นก็คือความผันผวนทางการเมืองที่นำไปสู่การยุบสภา
ครับผม
ซึ่งจุดเริ่มต้นจริง ๆ ก็คือคลิปเสียงฉาว สิบเจ็ด นาที ระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธาร ชินวัตร กับสมเด็จฮุนเซน
ครับ
ประเด็นในคลิปเสียงนั้นมันละเอียดอ่อนหลายอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ตั้งแต่การที่คุณแพทองธารเรียกฮุนเซนว่า uncle ที่แปลว่าลุง ซึ่งมันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเป็นพิเศษ
อืม ไปจนถึงเนื้อหาการสนทนาที่พาดพิงถึงกองทัพในประเด็นความขัดแย้งชายแดน โดยระบุทำนองว่าแม่ทัพภาคที่สองเป็นคนของฝั่งตรงข้าม
ค่ะ จุดนี้เองที่ถูกฝ่ายค้านแล้วก็สวนำไปขยายผล
ใช่ครับ ว่าเป็นการกระทำที่อาจขัดต่อมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
แล้วมันก็แรงจริง ๆ นะคะ เพราะสว สามสิบหก คน เข้าชื่อยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย จนสุดท้ายศาลมีมติ หก ต่อ สาม
ครับ
ชี้ว่าความเป็นรัฐมนตรีของคุณแพทองธารสิ้นสุดลง
เป็นการปิดฉากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแบบช็อกวงการเลย
ใช่ค่ะ และทันทีที่คุณแพทองธารพ้นตำแหน่ง สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น
ครับ พรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ตอนนั้นเป็นฝ่ายค้านอยู่ พลิกกลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลได้อย่างรวดเร็ว
โดยที่น่าประหลาดใจคือได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชน
ใช่ครับ และกับการเซ็นข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ เอ ห้า ข้อ ซึ่งมีเรื่องการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมอยู่ด้วย
สำหรับพรรคประชาชนการที่ภาพลักษณ์คือพรรคคนรุ่นใหม่ ไม่เอาเผด็จการ แต่กลับไปจับมือกับคุณอนุทินแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อฐานเสียงของเขาขนาดไหนคะ
มีเสียงวิจารณ์หนักมากครับ แต่ในมุมของพรรคประชาชนตอนนั้นเอ่ออาจจะมองว่านี่เป็นหนทางเดียวที่จะผลักดันวาระสำคัญอย่างการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้
แต่กลายเป็นว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียงของคุณอนุทิน ยังไม่ทันได้เริ่มทำงานเลยก็เจอมรสุมลูกใหญ่ซัดเข้ามาทันที
ครับ ทั้งปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ที่เราคุยกันไป แล้วก็ที่หนักกว่าคือวิกฤตชายแดนกับกัมพูชาที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง
เหตุการณ์นั้นรุนแรงมากนะคะ มีการยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ข้ามมาตกในปั๊มน้ำมันที่ศรีสะเกษทำให้คนไทยเสียชีวิตถึง เจ็ด คน
ครับ แล้วก็มีการปะทะกันยืดเยื้ออยู่ ยี่สิบ วัน ทหารไทยเสียชีวิตไป ยี่สิบเจ็ด นาย เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดสุด
แล้ววิกฤตชายแดนนี้เองใช่ไหมคะ ที่กลายมาเป็นชนวนของจุดแตกหักทางการเมือง
ๆ ใช่เลยครับ เมื่อมีการโหวตแก้รัฐธรรมนูญในสภา พรรคประชาชนกับเพื่อไทยต้องการตัดอำนาจสว
อืม
พา โหวตสวนทางเพื่อคงอำนาจสวเอาไว้
ซึ่งในมุมของพรรคประชาชนนี่ก็คือการฉีก เอ็ม โอ เอ ที่ตกลงกันไว้อย่างสิ้นเชิงเลย
ถูกต้องครับ ความไว้ใจมันก็หมดลงตรงนั้น
สุดท้ายคุณอนุทินก็เลยตัดสินใจยุบสภาในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็กำหนดวันเลือกตั้งใหม่เป็นวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
เป็นอันสิ้นสุดรัฐบาลเฉพาะกาลที่อายุสั้นที่สุดรัฐบาลหนึ่งในประวัติศาสตร์เลย
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะมันมีอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่ดำเนินคู่ขนานกันมาตลอดทั้งปี
อ๋อ
และส่งผลต่อกระดานการเมืองอย่างมาก นั่นคือคดีความของคุณทักษิณชินวัตร
คดีชั้น สิบสี่ นั่นเอง
ครับ หลังจากที่ศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกหนึ่งปี จากกรณีการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งตอนแรกหลายคนก็คาดว่าเดี๋ยวท่านก็ได้พักโทษตามเกณฑ์ผู้สูงอายุ แต่แล้วก็มีจุดพลิกผันอีกจนได้
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่อัยการสูงสุดตัดสินใจยื่นอุทธรณ์คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของคุณทักษิณ ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยยกฟ้องไปแล้ว
ค่ะ การที่อัยการยื่นอุทธรณ์มันส่งผลทางกฎหมายทันทีเลย
ครับ คือทำให้คุณทักษิณไม่เข้าเงื่อนไขการพักโทษ เพราะถือว่ายังมีคดีต่อ หรือคดีที่ยังไม่สิ้นสุดค้างอยู่
อืม ซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาวิเคราะห์อย่างเผ็ดร้อนเลยนะคะว่านี่คือแผนสกัดไม่ให้คุณทักษิณออกจากเรือนจำก่อนการเลือกตั้ง
ครับผม
โห เรียกว่าการเมืองที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนกันทุกองคาพยพจริงๆ แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ ในขณะที่การเมืองในประเทศวุ่นวาย เศรษฐกิจก็มาเจอพายุจากข้างนอกอีกลูก
ภาษีทรัมป์
ใช่ค่ะ ภาษีทรัมป์
เป็นปัจจัยภายนอกที่มาได้ถูกเวลาจริงๆครับ
หลังจากโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สอง เขาก็ทำตามที่หาเสียงไว้ คือประกาศนโยบายภาษีตอบโต้ประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐ
ซึ่งไทยเราก็โดนไปเต็มๆในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันส่งผลกระทบกับเราแค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค
ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันเหมือนเราต้องวิ่งแข่งร้อยเมตร แต่คู่แข่งเราอย่างสิงคโปร์ที่โดนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ออกตัวไปก่อนเราเกือบ สิบ เมตร
อืม
ส่วนเวียดนามที่โดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ใกล้ๆกับเรา แต่ขณะที่ลาวกับเมียนมาที่โดนไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนต้องวิ่งถอยหลังเลย
อ๋อ มันทำให้สินค้าส่งออกของไทยไปสหรัฐแพงขึ้นโดยอัตโนมัติ แล้วก็เสียเปรียบคู่แข่งอย่างมาก
ใช่เลยครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลใหม่เลยว่าจะแก้เกมนี้ยังไง
ฟังดูแล้วเป็นปีที่หนักหน่วงรอบด้านจริงๆค่ะ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม พอมาถึงตรงนี้สนามเลือกตั้งปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะมาถึง หน้าตามันเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยไหมคะ
เปลี่ยนไปมากครับ บทวิเคราะห์หลายชิ้นมองตรงกันว่านี่คือการแข่งขันของสามก๊กที่ชัดเจนขึ้น
สามก๊ก
ใช่ครับ คือภูมิใจไทย ประชาชนและเพื่อไทย ซึ่งแต่ละพรรคก็มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนที่น่าสนใจมาก
งั้นเริ่มที่พรรคแกนนำรัฐบาลรักษาการอย่างภูมิใจไทยก่อนเลยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ภูมิใจไทยมีจุดแข็งที่ชัดเจนมาก คือการอยู่ในอำนาจรัฐบาลรักษาการทำให้คุณอนุทินมีแต้มต่อในการสื่อสารนโยบายไปถึงประชาชนได้โดยตรง
ค่ะ
บวกกับนโยบายเดิมๆที่เข้าถึงท้องถิ่นได้ดี แต่จุดอ่อนใหญ่ก็คือเรื่องความชอบธรรมทางการเมือง
อืม
ถูกมองว่ารัฐบาลที่มาจากการพลิกขั้วไม่ได้มาจากเจตจำนงของประชาชนโดยตรง แถมยังมีภาพลักษณ์ที่ถูกโยงใยกับกลุ่มธุรกิจสีเทาด้วย
แล้วพรรคประชาชนที่เคยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงล่ะคะ
จุดแข็งของพรรคประชาชนยังคงเป็นอุดมการณ์ที่ชัดเจน และฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่เหนียวแน่น แต่การตัดสินใจไปร่วมรัฐบาลเฉพาะกาลกับคุณอนุทิน ก็สร้างบาดแผลไม่น้อย
ค่ะ
ทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงในสายตาผู้สนับสนุนบางส่วนที่มองว่านี่คือการทำดีลการเมืองที่ขัดกับอุดมการณ์เดิม
อืม แล้วก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องยุบพรรคด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นยังเป็นระเบิดเวลาอยู่
สุดท้ายคือพรรคเพื่อไทยที่ดูเหมือนจะอาการหนักที่สุดในปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ เพื่อไทยอาจจะยังพอมีฐานเสียงเดิมในบางพื้นที่อยู่บ้าง แต่ตอนนี้กำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่เลย
จากการที่ถูกมองว่ายอมจำนนต่ออำนาจอนุรักษ์นิยมหรอคะ
ครับ แล้วก็กรณีของคุณทักษิณที่ยังคาราคาซัง ก็ยิ่งสร้างความสับสนให้กับฐานเสียง คะแนนนิยมตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด แถมยังถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าขาดนโยบายใหม่ๆ ที่จะมาดึงดูดใจผู้คนได้เหมือนในอดีต
สรุปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลยว่า เป็นปีแห่งความท้าทายที่ทดสอบทุกภาคส่วนของสังคมไทยจริงๆนะคะ
ครับ คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปีเดียวเนี่ยมันเหมือนเป็นบททดสอบใหญ่เลยครับว่า สถาบันต่างๆของเรา กลไกของรัฐเราเนี่ยแข็งแรงพอหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งพอเจอของจริงเข้าไปเราก็เห็นเลยว่ามันมีรอยร้าว มีช่องโหว่เต็มไปหมดในหลายมิติของสังคม
พอได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแบบนี้แล้ว มันทำให้การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงมีความหมายมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะโจทย์มันใหญ่กว่าแค่การเลือกพรรคใดพรรคหนึ่งเข้ามาบริหารประเทศ
ใช่ค่ะ จากสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตึกที่ถล่มเพราะการก่อสร้างที่ไร้มาตรฐาน หรือนายกรัฐมนตรีที่ต้องพ้นตำแหน่งเพราะประเด็นด้านจริยธรรม
อืม มันชี้ไปที่ปัญหาเดียวกัน คือระบบการตรวจสอบและความรับผิดชอบที่อ่อนแอ ดังนั้นคำถามสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ อาจจะไม่ใช่แค่ว่านโยบายของพรรคไหนดีที่สุด
แต่เป็นคำถามที่ว่าสังคมจะสามารถผลักดันให้เกิดการปฏิรูประบบตรวจสอบถ่วงดุล ทั้งในทางการเมืองและในระบบราชการได้อย่างไร เพื่อให้กลไกเหล่านี้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็ตาม